สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ความบันเทิงหลายสิ่งหลายอย่าง สาระความรู้สาระทั่วๆไป หันมาสู่นะครับ เรื่องของจิตใจ เรื่องของความเชื่อ เรื่องของความนับถือศรัทธา และก็หลากหลายนะครับ นานาจิตตัง เมื่อชมแล้วก็โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ นำเอาพระเครื่องส่องพระละความทุกข์ชั่วคู่ชั่วคราว <laughs> ท่านผู้ชม คลิปนี้นำเสนอพระกริ่งปวเรศ เรียกว่าเป็นพระกริ่งปวเรศสองหน้านะครับเนี่ย อันนี้ได้รับการได้ครอบครองพระกิ่งปวเรศสองหน้านี้จากเพื่อนๆนะครับในวงการพระเครื่องท้องถิ่น มีการแลกเปลี่ยนระหว่างบอนไซระหว่างต้นไม้ ความรักความชอบของแต่ละท่านนะครับว่างั้น <laughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ถือโอกาสนำพระกิ่งปวเรศสองหน้านะครับ องค์นี้มาฝากท่านผู้ชมแฟนๆ FC โดยเฉพาะนะครับผู้ที่เป็นกูรูผู้ที่คร่ำหวอดในวงการพระเครื่องผู้ที่สันทัดนะครับพิจารณาร่วมกันชมแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธา ชมแล้วมีความสุขตาสุขกายสุขใจ มีความปิติซาบซ่านอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ นี่คือพระกิ่งปวเรศ ซึ่งถือว่าเป็นพระกิ่งของประเทศไทย ที่เรียกว่าเป็นการสร้างพระกิ่งองค์แรกของประเทศไทย จากประวัติที่หลายๆท่านได้เผยแพร่นะครับ บอกว่าน่าจะเป็นพระกิ่ง นะครับ องค์แรก ครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ของประเทศไทย ซึ่ง หลายผู้หลายคนบอกว่าสร้าง ในรัชสมัยรัชกาลที่3ที่4ที่5ว่าไปอย่างนั้น ก็ พิจารณา ศึกษาเรียนรู้กันต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงมายังไงก็ หลายๆท่านบอกว่าไม่ค่อยจะ สันทัดเท่าไหร่แต่ว่าให้ความเคารพนับถือให้ความศรัทธา เพราะจากการเกริ่นประวัติการสร้างนี้สาเหตุมาจากที่ เกิดโรคอหิวาตกโรคเกิดต่างๆโรคสมัยนั้นนะครับสมัยรัชกาลที่3ที่4ไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจไม่มีอะไรที่จะทำให้ นะครับ ประชาชน ประชาราษฎร์ ตลอดจน นะครับหลายๆท่านในสมัยนั้นบอกว่าจะต้องสร้างพระกิ่ง เพื่อนำมาแช่น้ำมนต์บำบัดทุกข์บำรุงสุขรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนี่คือความเชื่อท่านผู้ชม ซึ่งเราก็มีความศรัทธามีความเลื่อมใส เมื่อได้ นะครับโอกาสได้ครอบครอง ได้ พระกิ่งปวเรศ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่มาครอบครองก็มีความเลื่อมใสศรัทธา เชื่อในพลังศรัทธาตรงนั้น เราก็จะมีความสุข ในส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหลายๆส่วนก็แล้วแต่ท่านผู้ชม นะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็นหน้าแรก ไม่อยากจะแกะกล่องไม่อยากจะแกะกรอบนะครับ เป็นหน้าแรก นะครับนี่ ท่านอาจจะไม่ได้ดูด้านข้างถ้าแกะกล่องอาจจะได้ดูด้านข้าง ดูรายละเอียดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นใต้ฐานบนฐาน ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับอันนี้น่าจะเป็นนะครับ หน้าแรก ของพระ กิ่งปวเรศนะครับองค์นี้ ผิวนะครับ ดำ กลับดำชัดเจนสวยงามอย่างมากเลยนะครับ นี่เป็นหน้าที่สองนะครับ เป็นหน้าที่สอง หรือหลายๆท่าน อาจจะคิดว่าน่าจะเป็นการ กลับหน้า นะครับ หน้าเดียวกันแต่ว่าเวลาพิมพ์ประกบกันจะพิมพ์ กลับหน้า สวยงามมากๆท่านผู้ชม ชมแล้ว ส่วนการถ่ายทำคลิป ด้วย โทรศัพท์อย่างว่านะครับ ก็แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละบุคคล ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชม นะครับ คงจะมีความสุขในการทัศนา และเชื่อมั่นว่าทุกท่าน มีความศรัทธาในพุทธคุณของพระกริ่งปวเรศทุกๆรุ่น และนี่คือนะครับ พระกริ่งปวเรศ หน้า สองหน้า กลับหน้าหรือว่ากลับหลัง นี่เป็น หน้าแรก นี่เป็น หน้าที่สอง ที่เป็นหน้ากลับ ขอบคุณมากสำหรับท่านผู้ชมที่รับชม ขอให้ท่านมีความสุขในการทัศนา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ